สวัสดีครับนะครับพี่ๆนะฮะ สายงานนะครับเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย หรือนะฮะใครที่ อยากจะตรวจเช็ค ซ่อมรถเองนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับเขาเรียกว่า ตัววัดขารีเลย์นะฮะซึ่งมันจะมีอยู่ แบบสี่ขากับห้าขานะฮะสามารถใช้งานได้ อันนี้เป็นฟิวส์นะครับจากห้องเครื่องที่ผม ไปถอดออกมา ซึ่งมันสามารถใช้งานได้ปกตินี่ผมยอมมา test ดูนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับสำหรับมาสด้าสองนะที่มักจะเจอปัญหาก็คือฟิวส์ของ เอ่อ อี จี ไอ นะฮะ เดี๋ยวอ่านะฮะอันนี้ผมเขียนว่า อี จี ไอ main นะฮะกับอีกตัวหนึ่งนะครับคือเป็น เป็นเขาเรียกว่าแฟนรีเลย์แฟนสองนะฮะก็คือเป็นของมอเตอร์พัดลม ซึ่งสังเกตดูนะครับมันจะมีขา ไม่เหมือนกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ test ตัว main อี จี ไอ ก่อนนะฮะ ซึ่ง test main อี จี ไอ เราก็ดูเลยครับดูตำแหน่งมันนะครับว่ามันอยู่ยังไง นะฮะ อ่ะผมว่าอันนี้น่าจะเป็นของตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวเล็กนี้นะครับมีกี่ขาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะครับ อืมเสียบตรงไหนได้บ้างเอ่ย เดี๋ยวต้องเสียบอย่างนี้อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเสียบบนนี้นะครับเดี๋ยวผม test ทีละตัวนะครับทีนี้อันนี้เป็นสี่ pin นะครับ มันมีให้เลือกนะครับตรงนี้นับสี่ pin ห้า pin แล้วก็ขยับขึ้นมาสี่ pin ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ลองครับเสียบให้ตรงขาของเขานะครับ เสียบแล้วกดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ หากาวก่อนนะครับ แบตเตอรี่ผมมาไว้ข้างหลังนี่ หากาวมันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า เสียบ ลำบากหรือเปล่านะฮะ กราวกราว ติดหรือเปล่าตัวนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง นี้น่าจะได้นะครับ นะฮะ ขั้วลบนะฮะ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับเดี๋ยว ลอกสายมันมานิดนึงนะครับขั้วบวก คีบเข้าไปนะครับ อ่า ทำงานแล้วครับ อันนี้คือทำงานปกตินะครับ อันนี้ผมจะกดเทสนะครับแล้วก็กดปล่อยดู อ่าคืออย่างนี้คือทำงานปกตินะครับ จากนั้นนะครับผมก็ เอาออกนะครับอันนี้แล้วก็ลอง เทสอีกตัวหนึ่งนะครับ นี้นี้น่าจะเสียบแบบนี้นะครับ เป็นสี่พินเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็ลอง อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่ามันขึ้นสีแดงคือมันผิดปกตินะครับ กด test มาครับ กด test นี่หมายถึงว่าตัดนะครับ มันตัดไฟนะครับ ตัดไฟ ตัดไฟเสร็จแล้วปล่อย นะฮะ ปกตินะครับ รีเลย์ทำงานนี่เสียงมีติ๊ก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 นะฮะ คือปกตินะครับ ถ้าเป็นตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้ อ่าอันนี้นี่คือปกตินะฮะ แต๊กแต๊กแต๊กแล้วไฟเขียวโชว์นะฮะ ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับ แล้วลอง เอา อี จี ไอ ตัวเดิมนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความ ชัวร์นะครับ มีเครื่องตัวนี้มันก็ดีอย่างนะครับ ไม่ต้องปวดหัวเช็คอะไรอยู่สำหรับคนที่ไม่ไม่รู้รู้วงจรนะครับตัดใหม่ครับ ปล่อยครับ ปล่อยทิ้งไว้ครับ อ่าอันนี้คือปกตินะครับ ขึ้นสีเขียวนะครับ ค้างปกติ นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับใครที่หาซื้อ อยากได้มาเก็บไปก็ดีนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวเช็คตัวรีเลย์นะฮะ ไม่ต้องปวดหัวอยู่นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมเอากลับไปเสียบที่รถนะครับ เดี๋ยวดูเอาไปเสียบในตำแหน่งไหนบ้างนะครับ นะฮะ ในชุดของกล่องฟิวส์รถยนต์นะครับ ที่ผม ทำนะครับ ผมจะเขียนไว้เลยนะฮะ ก็คัดลอกมาจากบนฝานะครับมันจะมีเพจบอกอยู่นะครับ ว่าตำแหน่งรีเลย์ตัวไหนเป็นอะไรนะฮะ ก็ใช้กระดาษนี่นะครับ เขียนนะฮะเมื่อกี้แฟนสองอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เสียบกับ อันนี้ main อี จี ไอ อี จี ไอ นะฮะ อี จี ไอ ก็ดูครับอยู่ไง เสียบกลับไปนะครับ นะนี่ผมจะ mark ไว้เผื่อเสียรถเสียกลางค่ำกลางคืนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นบนฝานะก็ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ก็มา mark ไว้แบบนี้เลยนะครับ ตัวใหญ่ๆของจำเป็นนะฮะโอเคนะครับ วันนี้ รีวิวไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ